Let's go.
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขากับเขามาฮอตโตเขื่อนแล้วนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าโครงการประตูระบายน้ำบ้านก่อนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องอยากออกกำลังกายนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับเพราะว่าอย่างเป็นถนนที่สามารถปั่นจักรยานได้วิ่งได้นะครับหรือว่าเดินออกกำลังกายได้นะครับแล้วก็เป็นวิวที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นโครงการชลประทานนะครับของไอ้กรมชลประทานเพิ่นนะครับเฮ็ดให้บ้านกอมีความสุขพ่อแม่เห็นพี่น้องเห็นฟังนั่นบ่ตัวนี้นะครับก็คือเป็น ลำน้ำนะครับที่เชื่อมต่อจากลำน้ำยามนะครับลำน้ำยาม อ่าเป็นลำน้ำยามนะครับที่เชื่อมต่อออกไปหานะครับอ่าฝายเก็บน้ำนะ วันนี้ตรงนี้นะครับมันก็สิกักเก็บเอาไว้ในเรื่องของไอ้การเกษตรหรือว่าในเรื่องของอ่าแถวๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้ำเบิดอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้เขาก็สิกักเก็บน้ำไว้นะครับก็ให้น้ำไหลไปฝั่งนู่นนะครับหรือว่า อ่ากักเก็บน้ำเพื่อให้เขาเรียกว่า ให้มันสามารถใส่ในไอ้ชุมชนได้นะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับตอนนี้ก็คือนี่ครับเป็นโครงสร้างของเขื่อนนะครับเป็นโครงสร้างของเขื่อน แล้วการฟังนั่นนะครับฟังนั่นที่พ่อแม่พี่น้องเห็นตอนนี้ที่ว่าเป็นแผ่นนี่ก็คือความหมายของมันก็คืออ่าเขากักเก็บน้ำนี่นี่ครับเขาเก็บกักน้ำไว้ตรงนี้จำดีๆนะครับตากล้อง นี่ครับ เอากักเก็บน้ำไว้เพราะว่าบ่ให้น้ำมันไหลไปฟังคุณนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลไปฟังคุณทั้งหมดเนี่ยตรงนี้มันก็สิแห้งเนาะ อ่ะโอเคนี่ครับก็คือบรรยากาศในเรื่องของการพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยว นะครับนี่ ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งสุขภาพนะครับตรงนี้ไปเดี๋ยวโอเคครับนี่ก็คือบรรยากาศเขื่อนเนาะที่เฮาผ่านมาที่ครับเมื่อกี้นี่ ตอนนี้มาเป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับเบิ่งดูงามเลยครับพ่อแม่พี่น้อง งาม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 นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากมาออกกำลังกายมาเปลี่ยนชิวๆนะครับนี่ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เอาไว้ออกกำลังกายแล้วก็นั่งชิวๆเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ นี่ครับ ไปไปต่อครับ สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว เศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ จากมันนาน อยู่ตรงนี้เสมอ ขอเพียงเธอ ใจ โอ้โสโต๊ะครับโสโต๊ะแป๊บนึงครับ อู้อย่างวะ กำลังมวน สายลมผ่าน ตรงไปเรื่อยๆจะหาทางเลี้ยวพุ่นละ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นสองสามศูนย์แปดนะครับ อ่า เป็นเส้นตัดผ่านระหว่าง วานอน กับเส้นอากาศอำนวยนะครับ ระยะทางนะครับยี่สิบสี่กิโล นี่ครับเราอยู่ถนนใหญ่เลยครับ มากับทีมงานอายิโนโมโตะครับ ใครเนาะอายิโนโมโตะเนี่ยดูหน้าหน่อย
ก่อนครับ
โอ้จักรยานกับขาวแดงเสื้อกับขาวแดงมาเนี่ยพ่อพี่น้อง <laughs> คักคักคัก
บอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับ
เออ คนบ่แซบหรือไผ่แซบ
แต่เสือกันนัวแล้วครับเนี่ย
เออแต่เสือกันนัวแล้ว นี่ครับ บอกเลยว่าบรรยากาศตอนนี้ ลมแห้งมาครับ ลมแห้งบ่แม่นบ่แม่นลมจากธรรมชาติเดี๋ยวลมจากรถ <laughs> นี่ครับ เอาปั่นมาได้ประมาณ เอ่อ สิบห้าสิบหกโลแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ได้มีไอ้ตัววัดเนาะ อันนี้ได้สิบห้าสิบหกโลแล้ว ความเร็วก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ อ่า เอาปั่นออกกำลังกายนะครับบ่ได้แม่นปั่นแข่งเนาะ อ่ะโอเค ไป let's go.